สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมไอเพชรยนต์เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถ Toyota Altis โฉมหน้าแบนนะครับ รถรุ่นนิยม และคันนี้ราคาเบาๆนะครับ ประวัติตัวรถเนี่ยคันนี้เป็นรถบ้านนะฮะเป็นรถบ้านอ่าถ้านับจากในเล่มที่ผมอ่านเมื่อกี้ก็จะเป็นลำดับที่สองนะครับเป็นลำดับที่สองรถบ้านสองมือนะครับสำหรับคันนี้ใครที่สนใจหรือว่าอยากได้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมไอเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะฮะเบอร์โทรของผมสามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับคันนี้นะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ โดยรวมนะครับที่ผมลองเดินดูรอบตัวรถ แล้วก็ดูในส่วนของระบบต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ ตัวรถเรารับประกันไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับรถบ้านแน่นอนคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไมล์ก็ไม่เยอะมากแสนต้นๆเท่านั้นนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis นะฮะ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับปี สองพันสิบเอ็ด โฉมหน้าแบนนั่นเองนะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ด ปีได้นะครับ คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูร่องรอยหรือว่าตัวตำหนินะครับ ที่ตัวรถเนี่ยทำการเข้าร้านมานะครับ <coughs> กระจังหน้าคันนี้นะครับจะได้เป็นโครเมียมเส้นเล็กสองเส้นนะครับ เลขทะเบียนยอหญิงทอทงเจ็ดเก้าสามหกกรุงเทพมหานครนะครับ ได้ป้ายนี้เลย นะครับ ส่วนไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานก็จะมีคราบเหลืองๆอยู่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราขัดให้เรามีน้ำยาขัดไฟรับรองว่าขัดแล้วไฟใสเหมือนได้ไฟใหม่อย่างแน่นอนนะครับ ไฟคันนี้ก็ได้เป็น multi นะครับ reflector นะครับ มีไฟเลี้ยวตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมก็ติดในส่วนของไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะฮะก็มีร่องรอยนะครับเบียดเบียดมาบ้างนะครับ ในส่วนของกันชนด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เบียดเบียดประมาณประมาณนี้นะครับ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยก็มีรอยสะเก็ดหินมาบ้างนะครับ เล็กน้อยตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับกันชนหน้าอาจจะมีตกหน่อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ เพราะว่ายังไงในส่วนของสีกันชนเนี่ยเราต้องเก็บงานอยู่แล้วนะครับสำหรับรถมือสอง นะฮะกระจกหน้านะครับก็เดิมๆเลยนะครับ กระจกหน้าก็เดิมๆเลยโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะ กระจกเดิมแท้ศูนย์นะครับ <coughs> ส่วนล้อและยางนะครับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยจากโรงงานนะครับ เป็นล้อแม็กเดิมๆเลยขอบ สิบห้า นะครับล้อแม็กห้ารูก็มีรอยเบียดฟุตบาทมาบ้างเล็กน้อยนะครับ มีรอยเบียดฟุตบาทมาบ้างเล็กน้อย ตัวนี้ก็ตามสภาพนะครับ ตามสภาพส่วนยางคันนี้เนี่ยได้ปี สองพันสิบแปด สัปดาห์ที่ แปด นะครับ ดอกยางก็ยังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเราตรวจเช็คให้อีกหนึ่งรอบ รหัสยางคันนี้ หนึ่งเก้าห้า ทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ส่วนโครงสร้างซุ้มล้อนะครับ ก็ยังเป็นโครงสร้างซุ้มล้อเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยซีลรอยเชื่อมนะครับ โครงสร้างนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ แล้วนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยได้เป็นสีเดียวกับตัวรถปรับและพับไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว นะครับ ตรงนี้ก็ อ่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยอะไรนะครับ เดี๋ยวลองขัดออกนะครับ แต่ไม่ได้กินสีเข้าไปข้างในนะ เท่าที่ผมดูนะครับ เหมือนจะเป็นรอยเปื้อนเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวลองให้ช่างขัดดูนะครับ ติดฟิล์มให้รอบคันนะครับ มีคิ้วกันสาด นะครับ ทางเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ไปหุ้มแคปล่าบนหลังคามาแบบนี้นะครับ ทั้งหลังคาเลย ตรงนี้เดี๋ยวเราลอกออกให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของมือเปิดจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็มีในส่วนของกันรอยมาให้นะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูโครงสร้างด้านในหน่อย ประตูเดิมนะครับ ตัวน็อตไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับ โครงสร้างเดิมๆแผ่นเพจเดิมนะครับ ตัวเครื่องตัวถังนะครับ ปีผลิตนะครับ ก็ปี สองพันสิบเอ็ด จด สองพันสิบเอ็ด เช่นเดียวกัน ไม่ได้ลากจดภายในเป็นโทนสีทูโทนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดู มาดูด้านนอกกันก่อนนะครับ มาดูด้านนอกกันก่อน รายละเอียดอ่าด้านขวาของตัวรถนะครับ ถ้ามองจากด้านหน้ารถอ่าถ้ามอง ถ้ามองจากด้านหน้ารถมาจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็ด้านข้างเนี่ยถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ก็มีกันชนหน้านะครับ ที่จะต้องทำการเก็บงานใหม่นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงหน้าก็จะน่าจะต้องเก็บงานใหม่นะครับ เพราะว่ามีร่องรอยของตัวสะเก็ดหินนะครับ ส่วนกันชนหลัง นะครับ ก็มีร่องรอยนะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้เก็บงานให้ตามสภาพ นะครับ เก็บงานให้เหมือนเดิมนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมคิ้วกันศาสตร์โครเมียม นะครับ คันนี้เจ้าของเดิมติดกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูด้านในนะครับ จะเป็นจอ Android อันใหญ่ๆเลยนะครับ ก็เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ ไฟท้ายเดิมแท้ศูนย์นะครับ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าว มีไฟเบรกดวงที่สาม มีไล่ฝ้าให้ครบนะครับ กุญแจเป็นดอกไขนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็น อ่า ใช้ไขเปิดอยู่นะสำหรับฝากระโปรงท้ายนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะฮะ ผมเช็คในเล่มให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีร่องรอยหรือเปล่า คันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนนะครับ เป็นรถบ้านเดิมๆเลยนะครับ เป็นรถบ้านเดิมๆเลย นะครับ ด้านในห้องเก็บของค่อนข้างกว้างนะสำหรับรถเก๋งซีดานสี่ประตูอ่าของรุ่น Toyota Altis เนี่ย แล้วก็โครงสร้างด้านหลังนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลก็เดิมๆเลยนะครับ จุดเมนอาร์ชัดเจน โครงสร้างสวยๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ตัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะครับ นี่นะฮะ ฝากระโปรงเดิมแท้ศูนย์นะครับ ก็จะมีตาโปรงตาปั๊ม Toyota ชัดเจน นะครับ โครงสร้างด้านซ้ายด้านขวานะครับ ไม่มีรอยชนหนัก ไม่มีรอยพลิกคว่ำนะฮะ ส่วนภายในนะครับ ด้านล่างนะฮะ ก็ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ที่ติดมากับตัวรถก็โอเคนะครับ สมบูรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวรอทำความสะอาดซะหน่อย นะครับ ยางอะไหล่จะได้เป็นล้อกระทะนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนโครงสร้างรอยเชื่อมรอยซีลนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมนะครับ จุดเม็ดอาร์ตด้านหลังก็เดิมๆเม็ดกลมๆสวยๆไม่มีรอยเจาะนะครับ ไม่มีร่องรอยของการติดแก๊สนะครับ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะรถสวยๆโครงสร้างเดิมๆใครที่สนใจคันนี้นะครับสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E นะฮะปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะครับราคาไม่แรงนะฮะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับก็ต้องเป็นบอกอ่าต้องบอกว่าเป็นรถที่ราคาไม่สูงนะมีสมรรถนะการใช้งานที่ดีและที่สำคัญเนี่ยค่อนข้าง อ่าอึดนะครับแล้วก็ถึกแล้วก็ทนแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องนี้เลยนะครับส่วนมุมด้านขวานะครับก็ประตูหลังมีร่องรอยสะเก็ดหินมาบ้างนะครับนิดหน่อย นะครับตรงนี้ก็เก็บงานให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อเลย เดี๋ยวผมขอสตาร์ทเครื่องเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ <coughs> ไล่ประตูก่อนนะครับประตูตัวน็อตเดิมนะครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับสีเดิมๆนะครับ ทางคนทางขึ้นก็มีกันรอยให้เรียบร้อยนะครับแผงประตูจะได้เป็นโทนสีดำนะครับตัดกับสีเบจที่พักแขนได้เป็นหนังนะ ที่พักแขนได้เป็นหนังนะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยนะครับโดย standard แล้วรุ่นนี้นะฮะ จะได้เบาะผ้านะตัวนี้ก็เขาเปลี่ยนเบาะหนังมาให้นะครับแต่ก็ตอนนี้สภาพการใช้งานก็ตามคลิปนี้เลยนะครับแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยเราปรับสภาพปูเบาะหนังให้ใหม่นะอันนี้ไม่ต้องห่วงในเรื่องของตัวเบาะรับรองว่าได้เบาะใหม่แน่นอน นะครับคอนโซลด้านหน้าจะได้เป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานนะครับเป็นพวงมาลัยธรรมดานะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับไฟตัดหมอกนะครับ อ่ากระจกปรับพับไฟฟ้านะครับแอร์เย็นอยู่แล้วนะสำหรับ Toyota Altis ส่วนไฮไลท์เนี่ยน่าจะเป็นหน้าจอตรงกลางนะที่ทางลูกค้าเก่าเนี่ยเขาไปติดเพิ่มเติมมาให้ก็เป็นต้องบอกว่าเป็นหน้าจอ Android ตัวใหม่เลยนะครับก็เชื่อมต่อ Wi-Fi จากมือถือมีระบบนำทางอะไรได้บลูทูธได้ปกติเลยนะครับแอร์ด้านล่างได้ออโต้ด้วยนะครับแล้วก็คันนี้มีกล้องถอยหลังที่ผมอ่าที่ที่ผมพาดูเมื่อกี้เนาะเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยตัวตรงนี้จะแสดงผลเป็นกล้องถอยหลังให้แบบอัตโนมัติเลย นะครับส่วนเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์เป็นหนังสภาพสมบูรณ์นะครับ ส่วนเบาะนะครับอย่างที่ผมแจ้งเลยจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราเบาะอ่าหุ้มหนังให้ใหม่ นะครับหุ้มหนังให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับรับรองว่าได้เบาะใหม่แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีรอยยับไม่มีรอยฉีกขาดนะอันนี้ก็เป็นรอยสภาพเบาะเดิมๆที่เราได้มาติดมากับตัวรถนะครับก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะครับก็ถือว่าร่องรอยการใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างทนุถนอมอยู่นะครับมีพงมีพรมให้เรียบร้อยหลังคาเดิมๆนะครับมีร่องรอยการเจิมมาบ้างเล็กน้อยนะสำหรับรถบ้านนะครับก็เป็นเรื่องปกติเดี๋ยวเราลบให้นะครับส่วนเลขไมล์คันนี้นะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่ง หมื่นห้าพันเจ็ดสิบหก โลนะครับ ไมล์แท้ตรวจสอบได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ราคานี้ไม่แรงนะครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ปลายๆ ห้าพัน กลางๆนะครับ ใครที่สนใจคันนี้ก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ เบอร์โทรผมแอดไลน์ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน สภาพเครื่องยนต์ก็สดๆเลยนะครับ ก็พาดูกันสดๆเลยนะ คันนี้ต้องบอกยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ก็บอดี้เดิมๆสดๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีคราบขี้ดินขี้โคลนให้เห็นกันแบบชัดเจนเลยนะครับ ต้องบอกว่ารีวิวกันแบบเรียวๆเลยนะ ให้เห็นกันจะๆเลยนะครับ คันนี้เนี่ยได้เป็นเครื่องยนต์ Duo นะฮะ วี วี ที ไอ สี่สูบเดิมจากโรงงาน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ก็แรงม้าเนี่ยรู้สึกประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะสำหรับรุ่นนี้นะครับ รับรองว่าในเรื่องของพละกำลังการใช้งานคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องเดิมๆของเขากันหน่อย อ่าค่อนข้างนิ่งเงียบนะครับ ผมเปิดแอร์แล้วนะ แล้วก็มาดูได้เลยครับ ภายในห้องเครื่องเนี่ยแห้งนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึม รอยมาร์กรอย คิว ซี จากโรงงานก็ยังเห็นอยู่นะครับ ห้องเครื่องนิ่งนะครับ ไม่สั่น ไม่มีเสียงผิดปกตินะสำหรับรุ่นนี้นะครับ เครื่องยนต์ทนแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ เรื่องความสะอาดเดี๋ยวเราจัดการให้ ของลงของเหลวเราเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ส่วนโครงสร้างเบ้าโช้คตัวน็อตก็เดิมๆนะครับ จุดเม็ดอาร์ตสวยงามชัดเจนนะครับ น็อตคานด้านในเดิมไม่มีรอยแกะรอยขันนะครับ จุดเม็ดอาร์ตสวยๆเลยนะครับ ฝากระโปรงก็น็อตเดิมสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ แก้มซ้ายขวานะครับ โครงสร้างนะครับ รับรองว่าสวยเราคัดรถให้แน่นอนนะครับ รับรองว่ารถทุกคันที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ เป็นรถโครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆ ระบบเบรก เอ บี เอส แล้วนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ระบบเสริมความปลอดภัยเนี่ย รับรองว่า Toyota Altis เนี่ยไม่น้อยหน้าใครอย่างแน่นอนนะครับ ในเรื่องของระบบเสริมความปลอดภัยต่างๆ ฝากระโปรงเดิมนะครับ สตรงสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบถ้วนนะครับ ตาปั๊มตาปั๊มชัดเจน ไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ ย้ำอีกครั้งคันนี้นะฮะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ราคาไม่แรง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจคันนี้ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้หรือโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอเพชรยนต์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ